อันนี้มะไฟหวาน ถุงละ 20 บาท มีแก้วมังกรหวานๆ แก้วมังกรหวานๆ เด้พี่น้อง มะไฟหวาน กะหล่ำปลี สวยๆ ทำเพิ่งเสร็จ เสร็จเดี๋ยวนี้แหละ ยายก็มาถ่ายคอนเทนต์นะคะ ยุงเยอะมากเลย ฝนตก ยุงหลายพี่น้อง มีแตงลานแตงกวานะคะ มะเขือเปราะ หอมแขก กระเทียม ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้เช้า 2 โมงเช้าออกจากบ้าน แล้วแต่สถานที่ มื้อหนึ่งก็ไปหม่องหนึ่ง มื้อหนึ่งก็ไปหม่องหนึ่งเด้พี่น้อง บ่ได้ไปหม่องเก่า เว้นมื้อสองมื้อก็ไป เว้นสองมื้อสามมื้อก็ไป เขากินบ่ทันหมด ไปคู่มื้อบ่ได้ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ มะเขือเปราะ แตงลาน แตงกวา ถุงละ 10 บาท 10 บาท เขือก็งามงาม ซุปก็แซ่บอ่อนๆ ผักสดจากรถพุ่มพวงจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ